ยินดีต้อนรับการมาของเธอนะองค์ราชินี หรือจะให้ฉันเรียกเธอเกโดราจังดี
ขอบใจสำหรับการต้อนรับ ถ้าเจ้ากล้าเรียกเช่นนั้นต่อหน้าลูกๆของข้าก็ตามใจเจ้าสิ นี่น่ะเหรอแผนการของเจ้า แกสทีน
ถูกต้องแล้ว นั่นคือเหล่าผู้ที่มีคุณสมบัติจะเป็นร่างสถิตของท่านกีเซ่แต่จะสำเร็จหรือไม่นั้น จุดเริ่มต้นของพวกเราก็คือการรวบรวมซีลอสทั้งหกก่อน
งั้นเหรอ งั้นเจ้าพวกนี้ก็คงเป็นเหยื่อ ข้าและลูกๆมากความสามารถของข้า พร้อมเสมอสำหรับแผนการ แค่รู้ว่าเหยื่ออยู่หนใด ข้าก็จะให้ลูกๆของข้าออกล่าทันที รวมกับเจ้านั่น ก็คงมีพวกเราสามคนแล้วสินะ
อย่าเสียเวลาเลย เราเหล่าสาวกนั้น มีเพียงแค่ทำตามความประสงค์ท่านผู้นั้น ยิ่งงานนี้จบไวแค่ไหน ท่านผู้นั้นก็จะยุติลงมาไวขึ้นเท่านั้น ยังไงก็ต้องฝากพวกเธอด้วยล่ะ ส่วนฉันจะไปหา fighter ที่มีฝีมือจับบัดดี้ไบรท์ทั้งหมด แล้วก็สุดท้าย ผู้ที่ถูกเลือกเพียงหนึ่งเดียว จะเป็นราชสถิตให้กับท่านผู้นั้น เทพมังกรแห่งการทำลายล้างกีเซ่จะอวตารโลกเอ๋ยจงเป็นพยานแด่การทำลายล้างครั้งยิ่งใหญ่